สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ อ่าวันนี้นะคะ ก็แดดออกแล้วนะคะ แดดออกแล้วจ้า ก็ไม่ค่อยหนาวแล้วนะคะ อากาศก็อุ่นๆบ้างแล้วนะคะ นี่แดดออกแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็จะนะคะพาทุกท่านนะคะมาชมนะคะ ตั้งแต่บ้านนะคะ บ้านที่หนูอยู่นะคะ แล้วก็เดินนะคะ ไปที่บ้านน้องแอนนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ เดินแป๊บเดียวนะก็ถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ ไม่ไกลกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ นี่นะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ คนสวยสวัสดีค่ะ คุณตาคุณยายก็ทำความสะอาด เก็บกวาดอึนะคะ แล้วก็เศษขยะนะคะ ออกแล้วนะคะ ก็เอาต้นสับปะรดมาให้น้องทานนะคะ โอ้แดดส่องแดดส่องก็มาถ่ายมุมทางด้านนี้นะคะ คนสวย คนสวยทักทายหน่อยเลยสวัสดียามเช้าค่ะ คนสวยบอกว่า วันนี้อากาศดีอุ่นจังเลย ไม่หนาวเหมือนเมื่อวาน ใช่ไหมคะน้องแอน ไม่หนาวเลยไม่หนาวเลย วันนี้แดดออกแล้ว ดีจังเลยใช่ไหมแดดส่องแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็อากาศก็อุ่นๆนะคะ
อ่าเนี่ยรู้ว่าตัวลามกเสียจ้าเมื่อคนตัวว่าหรือหมอเรื่องกี่ตั้งนานเก็บเรือยกอันกระท่วมดอกไอ้กี่ดอกตัวนึงก็รอมันมากองเราลิงไปจับหมดยายดอกกระท่วมกี่ดอกมันเนี่ยเออเนาะเนาะเนี่ยแต่กระท่วมกี่ดอกเนาะ
โอ้ยเตอะวะเหรอว่าอันน่ะเตอะจีกลอยครับ
กินนะกะจี้อะไรเอากระท่วมกี่ดอกเนาะเนาะ จังพอเยี่ยม เมื่อก่อนฮอบไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วค่ะไปแล้วนะคะก็
มาตึกคอมา
ยามเช้านะก็พาคนสวยนะคะเดิน
เออมา
ออกกำลังกายนะคะรับแดดยามเช้านะคะ
ก่อน มาเร็วมา
โอ้
เออ
ไปทางไหนหนูจะไปทางไหน
ยุคนี้นี่มามามาปะปะ
โอ้
ปะ
ทิ้งขอในมือเลยนะคะ
ปะ เก็บคอเก็บมา เก็บมามา
ทิ้งขอในมือเลยน้องแอนนี่เนาะ
ไม่เนี่ย ตู้อะไรจีละโดตู้ละ ตู้ มันตั้งตุ๊ด กี่นักกว่า ไหนขอ
ไหนขอเอาขอไปทิ้งตรงไหน
ฮะ โอ้ไหนขอขออยู่ไหนขอ
เอาขอไปทิ้งตรงไหน
เอาทิ้งทำไมน่ะเก็บมา เก็บขอเห็นไหมอีเก็บขอนะขอ
หาไม่เจอ
ขออยู่ไหนเออเก็บมา มา โอ้ย มาเลย
เอาแอบไปกินอะไรนะแอบไปกินอะไรนะ น้องแอน น้องแอนแอบกินอะไรคะน่ะ โอ้กินใบกล้วย
โอ้ เนี่ยครับ โอ้แล้วกัน เออ
ไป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 
มามา มา วัวมารบอยู่ผู้
นี่ก็พาคนสวยนะเดินมาที่ ทุ่งนานะทุ่งนาบ้านหนองบัวนะคะ มาทางทุ่งนาบ้างนะคะ อ่ะจอดกินใบข่อยก่อนนะคะ
เออ
อ่ะเอาเลยกินก่อนหนูกินก่อนค่ะอ่ะกินไปเรื่อยๆเลย
สายไฟนะสายไฟ
สายไฟเด้อคนสวย
สายไฟหรือสายไฟ นะ โดนสายไฟเขา คือเขาย่วงเลย สายไฟสายไฟไหมมาไหม
มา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 น้องแอนมาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
มากินทางนี้ดีกว่ามามามันใกล้สายไฟเขาน่ะ
อี อีสายไฟ
มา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 
นี่
เยอะเยอะเยอะ ชมมา
นี่แหละห้อยชวนกินนะยายห้อยกินตู้
Ra chị đúng ไอ้ส้ม เนี่ยก่อนงานเดือนเนี่ย ลำในที่มูที่ไหน
อืม
เออ เนี่ยลมเลย
มาที่ที่ที่
มากินทางนี้กินทางนี้กินเครืออะไรนะ
ที่ไหนลงตัวหน่อยมา
กินเครืออะไร
ป้าป้ามา ตู้ตู้เออนี่จ้าปนี่นะเอาบนดู
มากินเลย
เรือจ้าตุ้มให้ปกติหรอจ้าเลย บนนะเป็นไหม
นี่นะคะแปลงอ้อยสดโอ้แปลงหญ้าแปลงนี้นะคะก็เป็น แปลง หญ้าของน้องแอนนะคะก็ตัดนะคะไป เกือบหมดแล้วนะคะดูนะคะ ก็ตัดให้คนสวยนะคะกินทุกวันนะคะกินสลับกับหญ้าโอ้กินสลับกับอ้อย สับปะรดนะคะ กินสลับ
เอ้ย
กันไปนะคะ
น่าทำใจไฟ
ก็เปิดน้ำนะคะเปิดน้ำใส่ด้วยนะคะ
ว่าไงจ้า
ก็เลยเขียวนะคะ สวยมากๆเลยนะแต่ก็ไม่เยอะนะคะก็ กินไปเรื่อยๆนะคะ
ดูดีเออ
ถูต้นไม้เอาเลย แอบกินอะไรแอบกินหญ้าเอาไม่เป็นไรกินเลย กินเลยน้องแอน
เตียนปะปะต้นกล้วยไม่เอา
นะแค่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 กินต้นกีล้วยนะเดี๋ยวต้นกล้วยหัก
อ
ให้มันโตก่อน
ฮ่าฮ่าเนี่ยฮ่าฮ่ามาเร็วมาเร็วนี่อ้อยเนี่ยอ้อยเร็ว กินอ้อยเร็วมามา
ยังถูอยู่
ฮีฮี
อ๋อจะไปไหน
ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยฮะมา
จะไปไหน
โอ้ยมาเห็นไหม
บะ
ดีมากตัว
บะ
มามาเบ็ดมาฮ่าฮ่าเนี่ยฮะ ฮ่ากระดะกระดะ อ่าเนี่ยฮะ อ่าเนี่ย อ่าเนี่ยฮะ อ่าเนี่ยฮะ ดูจี ดูจีอืม อืม แค่แค่
ดูอ่ะ
กล้าข้ามไปเดี๋ยวรถน้ำ
ระวังโดนลวดหนามนะน้องแอน
อืมอืมอืมเกลียดเกลียดไหม มามาเห็นไหม เมื่อกี้นะตัวให้ดันเธออันนี้น้องปัจจาปะ
อ้าวจะไปแล้วเหรอน้องแอน <laughs>
ตัว มา
คนสวยกลัว
มา
กลัวอะไรคะคนสวย เอากินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน แวะข้างทางตลอดเลยนะคะคนสวย เอาเอาเลย
ปะปะเอ้ย
นะคะคลิปนี้ก็นะคะ พาคนสวยนะคะก็เดิน
อี
ออกกำลังกายนะคะยามเช้านะคะ
ได้ไฟ ต้องนึกได้ไฟ
รับแดดยามเช้านะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
อีมา
อ่าคลิปนี้นะคะก็
มาเอ้ย
ขอจบคลิปนะคะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ
อืม ได้ไฟได้ไฟแม่นี่ได้ไฟ มามามา
พบกันใหม่ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ